วันนี้เราจะมาซ่อม ปืนลมนะครับ ยิงตะปูตัวนี้ก็คือว่าตอนแรกมันยิงตะปูไม่ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ตรงเข็มตัวเนี้ยมันลงมาไม่สุดนะครับ แล้วก็ตอนที่มันชักขึ้นเนี่ยมันก็ชักขึ้นไม่สุดนะครับ มันลงไม่สุดแล้วก็ขึ้นไม่สุด สาเหตุก็คือ ประเก็นตัวนี้รั่วนะครับประเก็นรั่วแล้วก็ประเก็นตัวนี้ก็รั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ารั่วจากตรงไหนแล้วก็วิธีการแก้ไขนะครับ ตอนนี้ใช้งานได้แล้วนะครับ การ เปลี่ยนประเก็นให้ใหม่แล้วนะครับ ทดลองใช้งานแล้วก็โอเคนะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวเราจะมาแกะ แล้วก็ประกอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะเป็นฝาปิด ชุดนี้มีสปริงนะครับ มีสปริงแล้วก็มียางโอริง ยางโอริงตัวนี้ต้องใส่ด้วยนะครับ มียางโอริง ถ้ายางโอริงตัวนี้เราทำหายหรือว่ามันแตกเราสามารถใช้ ยางที่ฝักบัวเนี่ยยางตรงสายฝักบัวเนี่ยมาใส่แทนก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ เอาสปริงออกมาก่อน อันนี้เป็นฝาปิดนะครับ ฝาปิดตรงนี้ถ้า ตอนแรกที่มาเนี่ยก็คือประเก็นตัวนี้มันแตกนะครับลมรั่วมันก็เลยทำให้ไม่ทำงานนะครับ ก็ถ้าเราไม่มีประเก็น เราสามารถซื้อประเก็นแผ่นประเก็นหนังที่เป็นแผ่นเนี่ยเอามาตัดใส่ได้ อันนี้ผมใช้ประเก็นหนังนะครับ มาตัดแผ่น มาตัดเอานะครับ เราไม่มีของแล้วก็ตัดเอาก็ได้นะครับ ตัดเอา แก้ไขโดยเปลี่ยนประเก็นอันนี้นะครับ แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่สำคัญคือลูกยางตัวนี้ ลูกยางตัวนี้ใช้งานมานานแล้วมันรั่วนะครับ มันแตก เดี๋ยวผมจะแกะให้ดู อันนี้ผมได้ทำการเปลี่ยนไปแล้วนะครับ เราถ้าเกิดว่าเราไม่มีอะไร เราสามารถ ใช้ แผ่นยางนะครับ ที่ผมใช้เนี่ยผมจะใช้ตัวนี้เลยนี่ ตัวกันกระชากของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมตัดให้มันได้ลักษณะแบบนี้ แบนๆ ความหนาก็ประมาณ6มิล7มิลนะครับ ความหนาประมาณ7มิล นะครับ ความหนาประมาณ7มิลแล้วเราก็ตัดให้เป็นประเก็นใส่ไปในตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้า ประเก็นตัวนี้มันรั่วเนี่ยมันก็จะทำให้ เข็มเนี่ยมันจะไม่ดึงกลับนะครับ มันจะทำให้เข็มตัวนี้มันไม่ดึงกลับ ตัวนี้ถอดน็อตออกแล้วเราก็ง้างออกนิดนึง ง้างออกนิดนึงเดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ออกมา ดึงลูกสูบออกมา อันนี้มันจะเป็นชุดลูกสูบนะครับ ชุดลูกสูบนี้เราเคาะออกก็ได้ โอเค อันนี้ชุดลูกสูบมันจะอยู่แล้ว จะอยู่ลักษณะแบบนี้ตอนแรกที่เราถอดออกมาเนี่ยเรา เอาไปล้างทำความสะอาดก่อนให้มันสะอาดก่อนนะครับแล้วเราก็ชโลมด้วยน้ำมัน2ทีนะครับชโลมด้วยน้ำมัน2ทีให้มันลื่นๆหน่อย ถ้าเกิดว่ามันฝืดมากเนี่ยมันจะเด้งเข้าเด้งออกไม่ได้นะครับลูกสูบตัวเนี้ยกลไกตัวเนี้ยมันจะเด้งเข้าเด้งออกลักษณะแบบนี้ ตัวเนี้ยมันจะเป็นลูกสูบ ชั้นหนึ่งนะครับ มันสามารถเด้งเข้าเด้งออกได้นะครับแล้วก็มีตัวนี้ นี่ปิดไว้ลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวเราจะดันเอาลูกยางตัวนี้ออกมา เนี่ยมันจะมียางปิดอยู่ ตอนแรกที่มันไม่ทำงานคือ ลูกยางตัวนี้มันเสื่อมสภาพด้วยนะครับ ผมก็ตัดมาใส่ ง้างตัวนี้ออกมา นี่ครับ ยางตัวเนี้ยถ้าเกิดว่า มันเสื่อมสภาพมันแตกนะครับใช้งานมานานแล้วมันแตกหมด ลมมันก็จะรั่วออกบริเวณตรงนี้นะครับลมรั่วออกหมดเลยมันก็จะทำให้ ลูกสูบตัวนี้มันไม่สามารถที่จะชักขึ้นนะครับถ้าลมมันรั่วเนี่ยมันจะชัก มันจะไม่มีลมมาดัน ถ้าลมมันรั่วเนี่ยลมมันจะไม่สามารถดันให้ กระบอกสูบชุดนี้ดึงถอยกลับได้นะครับ มันก็เลยทำให้ ไม่สามารถที่จะยิงได้นะครับเราต้องแก้ไขตัวนี้ด้วยซีลตัวนี้ด้วยเปลี่ยนซีลตัวนี้ด้วย นะครับหลักๆแล้วคือ เปลี่ยนซีลตัวนี้นะครับที่เป็นแผ่นยางถ้าเราไม่มีแผ่นยางเราก็ตัดเอายางกันกระชากตัวนี้มาใส่นะครับ ผมตัดเอามาใส่ แล้วก็เปลี่ยนประเก็นนะครับ ประเก็นหลักๆแล้วเปลี่ยนแค่2ตัว เปลี่ยนแค่2ตัวนี้นะครับ ทีนี้แค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แต่ถ้า กรณีที่ ยางโอลิงตัวนี้เสียด้วยแล้วก็เปลี่ยนยางโอลิงตัวนี้ตัวนี้มันจะมียางโอลิงอยู่ก็เปลี่ยนตัวนี้ด้วยนะครับ ก็มีประมาณ3รายการนะครับ ตัวที่1ตัวที่2แล้วก็ตัวที่3ยางโอลิงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนเสร็จแล้วก็ประกอบเข้าไป เดี๋ยวเราจะประกอบเข้าไปเลยนะครับอันนี้เรา ถอดมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะประกอบเข้าไปให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีนึง เนี่ยตรงนี้ ของเก่ามันแตกไปหมดแล้วนะครับ แล้วก็สวมเข้าไป ยัดเข้าไปเฉยๆนะครับ ได้แล้วเราก็ดัน ตัวนี้ให้มันเข้าล็อก เสร็จแล้วเราก็ใส่ฝาปิดตรงนี้เลย ใส่ฝาปิด แล้วก็ตามด้วย ขันน็อตให้แน่นนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีลมรั่ว บริเวณประเก็นเนี่ย มันจะไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับต้องตัดประเก็นมาใส่ มันมี อะไรที่เป็นโอลิงแบบเนี้ย แล้วก็ประเก็นแบบเนี้ยมันมีขายเป็นชุดเหมือนกันนะครับ มีขายเป็นชุดแต่ว่า ปัญหาคือถ้าเกิดว่าเราซื้อผิดรุ่นมามันก็ใส่กันไม่ได้นะ แต่ถ้าเกิดว่า อย่างของเครื่องเนี้ย เราสามารถแก้ไขแบบ DIY ซ่อมแซมได้เลยนะครับโดยไม่ต้องซื้ออะไรมาก็ได้ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็ใส่ลูกสูบเข้าไปเลย ก่อนหน้านี้คือผมได้ทำความสะอาดแล้วแล้วก็ ชโลม น้ำมันไปนะครับชโลมน้ำมันไป เราก็เอาตัวนี้ ลูกสูบตัวนี้แล้วก็ใส่ เห็นไหมครับ ใส่เข้าไปถ้าเกิดว่าลมตรงนี้มันรั่วเยอะเนี่ยมันจะไม่สามารถที่จะดันเข็มตัวนี้ขึ้นได้นะครับ ถ้าลมตรงนี้มันรั่วเยอะมันจะไม่สามารถที่จะมีแรงดันนะครับดันเข็มตัวนี้ขึ้น นะครับแต่ถ้าเกิดว่าประเก็นตัวนี้ลมรั่วเยอะมันก็จะไม่สามารถที่จะดันเข็มตรงนี้ให้มันลงได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ลมนะครับอย่าให้รั่วนะครับถ้ารั่วเนี่ยมันก็จะ ทำให้ มันไม่ทำงานนะครับใส่ประเก็นเสร็จแล้วเราก็จะ ใส่ฝาปิดนะครับ ใส่ฝาปิดเลย ตามด้วยสปริง แล้วก็ ฝาปิดอีกทีหนึ่ง ใส่น็อต4ตัวนะครับ ค่อยขันไล่ลงไปนะครับ ตรงนี้ฝาปิดตัวนี้มันสามารถสไลด์ขึ้นลงได้นะครับสไลด์ขึ้นลงได้ ถ้าเกิดว่า เราอยากให้หัวตะปูมันลงลึกแล้วก็ ดันตัวนี้ให้ขึ้นมาให้สุด มันสามารถปรับตั้งหัว ในการยิงให้มันลึกหรือว่าให้มันจมลึกหรือว่าจมน้อยนะครับ สามารถปรับตั้งได้ เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถปรับตั้งได้ถ้าเราอยากให้มันจมลึกแล้วก็ถอยตัวนี้ขึ้นมาให้สุด มันก็จะจมลงไปในเนื้อไม้ นะครับแต่ถ้าเราไม่อยากให้มันจมมากแล้วก็ดันตัวนี้ลงมานะครับ ดันตัวนี้ลงมา มันก็จะทำให้หัวเราไม่จมลงไปเนื้อไม้นะครับ สามารถปรับตั้งได้ เดี๋ยวเราในตัวนะครับ เอาละเดี๋ยวเราจะมาเทสกันเลย เดี๋ยวเราจะลองมาเทสนะครับใส่ตะปูนะครับ เห็นไหมครับ เยี่ยมเลย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ